ส่วนของตัวรถด้านข้างนะครับ ก็จะมีสเกิร์ตด้านข้างมาให้นะครับ ตรงนี้เป็นรุ่น V ส่วนของโครงสร้างด้านบนหลังคานะครับ มีโครงสร้างตัวถังเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่ผ่านการจมน้ำนะครับ สวัสดีครับ ผม Suksan Used Car นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถ Honda Jazz GE รุ่น 1.5V ปี 2012 ครับ จะมีความพิเศษยังไงไปชมพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ โคมไฟหน้าจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนกันชนเนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ตัวกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบ Minor Change นะครับ สภาพสวยครับ สีเดิมบางทั้งคันนะครับ สีขาวนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ คันนี้แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ ส่วนตรงแก้มก็จะมีไฟเลี้ยวที่แก้มมาให้นะครับ ด้านข้างจะมีสเกิร์ตมาให้จากโรงงานนะครับ คันนี้มิติตัวรถคันจะใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นแรกนะครับ ส่วนของโครงสร้างตัวถังครับ เป็นโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ผ่านการตรวจเช็คจาก Carsome นะครับ 175 จุดนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยผ่านน้ำท่วมนะครับ ส่วนของด้านหลังครับ ก็จะมีสปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ ส่วนของตัวไฟท้ายครับ รุ่นนี้เป็น Minor Change แล้วไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ส่วนของด้านข้างคันนี้นะครับ สภาพสวยมากครับ ดูแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ สีขาวสวยเลยนะครับ ส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ที่แก้มตัวฝาครอบจะเป็นสีขาวนะครับ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ สภาพสวยนะครับ ส่วนของขนาดยางครับ เป็นขนาด 185 55 R16 นะครับ มีระบบเบรก ABS ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งล้อหน้านะครับ ส่วนของล้อหลังครับ ส่วนของภายในนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ เบาะเป็นผ้านะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเทาสลับกับสีน้ำเงินนะครับ สภาพสวยเดิมๆนะครับ ยังไม่มีรอยขาดนะครับ เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีนะครับ ส่วนของเบาะด้านหลังนะครับ สะอาดใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ด้านหลัง สภาพสวยครับ ส่วนของการปรับเบาะด้านหลังครับ อันนี้จะเป็นปรับแบบยกขึ้นนะครับ เพื่อเก็บสัมภาระที่มีขนาดความสูง เช่นต้นไม้นะครับ ปรับขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนของการปรับอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ ส่วนที่เบาะด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวล็อกนะครับ ให้ดึงเข้าหาตัวนะครับ แล้วก็พับเบาะเข้ามาหาตัวนะครับ เวลาพับลงไปแล้วนะครับ เบาะก็จะแบนราบไปกับพื้นนะครับ ทำให้ห้องสัมภาระกว้างขึ้นนะครับ มาดูภายในหลังจากพับแล้วนะครับ ห้องโดยสารจะกว้างมากๆนะครับ สามารถใส่ของได้เยอะนะครับ ใส่จักรยานนะครับ เอาไว้ปั่นจักรยานไปเที่ยวได้ประมาณ 3 คันได้นะครับ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางก็ได้หลายใบเลยครับ สำหรับยางอะไหล่รุ่นนี้จะอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็จะมีเครื่องมือแม่แรงนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยเอาลงมาวิ่งนะครับ ยังมีหนามดอกยางใหม่กริบเลย ท้ายเดิมไม่มีชนหนักแน่นอน 100% นะครับ ซื้อกับ Carsome มั่นใจได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของภายในคันนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ ไมล์แท้อยู่ที่ 128,000 โลนะครับ มีถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับสำหรับปรับแต่งเครื่องเสียงนะครับ วิทยุเป็น CD MP3 นะครับ มี USB ให้ด้วยนะครับ ส่วนของระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าครับ สภาพใหม่มากนะครับ แทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ ในส่วนของตัวเก๊ะเก็บของนะครับ ด้านบนนะครับสำหรับคุณผู้หญิงก็เอาไว้เก็บเครื่องสำอางก็ได้นะครับ คุณผู้ชายก็เอาไว้เก๊ะข้างล่างนะครับ ของจะเยอะหน่อยนะครับ เก็บพวก CD เพลงอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,500 CC เดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ รองรับน้ำมันนะครับ แก๊สโซฮอล์ 91 95 น้ำมัน E20 นะครับ คันนี้เติมประหยัดมากนะครับ น็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับ สภาพสวยเลยครับ เครื่องใช้งานปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0955274580 ติดต่อผม Suksan นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ